สาสติคันธพานังอาธิปติ มหาราชายสติโสพุทธาปิตัสสะภะโวธมานามหปัลลาอิติมันโตทุติมันโต วันวันโตเวสถิโนโมธมานาทังโส ภาคินันยริสังราชาวิรุณโหตัปปสาสติกุมพันธานังอาธิปติ มหาราชายสติโสพุทธาปิตัสสะภะโวสมานามหปลาอิติมันโตทุติมันโต วันวันโตยสัตถิโนโมธรรมานาทังโส ปัจฉิมันปิติสังราชาวิโรปโควสาสตินาคานังอาธิปติ มหาราชายสติโสพุทธาปิตัสสะภะโวธรรมานา มหปลาอิติมันโตทุติมันโต
สักกาเรนะ
พุทธังอภิปูชยามะ
พุทธังอภิปูชยามะ
อิมินาสกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
ธัมมังอภิปูชยามะ
ธัมมังอภิปูชยามะ
อิมินาสกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
สังฆังอภิปูชยามะ
สุนัขหัตตังสุมังพลัง
นั่งนั่งได้แล้วนั่ง
ภาตังสุ
หาที่นั่งเลยครับประจำกองนี่
จิตังสุขัน
หาที่นั่งเลยนะ
ยานังนันทิวัน ธโน เอวะภวังวิทโยโห หิทยานสุขยมะ ทะเลอปาราติตปัลลังเก สีเส ภ ทะเล อภิเสเกสะ วะพุทธานังอาภาปะ ตัวปโม ทะติสุนะ ตังสุมังพลังสุปะภาตังสุโห หิตังสุขโนสุโมหุโต จะสุยิ ทังธรรมจาริสุปทาทินังกายกรรมัง วาจากรรมังปะทาทินังปะทาทินังมโน กัมมังปะนิทิ เท ปะทาทินังปะทาทินานิอัต วานา พันตะเท ปะทาทิเน
อ่าน้ำมนต์หมดแล้วได้แล้วได้น้ำมนต์แล้ว
ช่วงแรกนี่ ที่เราได้ เททองหล่อในส่วนที่เป็นองค์ มาถึง ของพระเศียรเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนที่สองนี่เป็นส่วนของที่เป็นฐานนะครับ เป็นฐาน ครับ พ่อบอกว่าหล่อฐานก็เหมือนหล่อองค์ได้ในสงเช่นเดียวกัน เราจะได้หนักแน่นด้วยนะครับ พระเป็นลุงท่านก็พรมน้ำมนต์นะครับพรม หน้าไปทางนิดนึง ครับทำสมาธิต่อนะครับจะหล่อ ฐานสมเด็จองค์ปฐมนะครับ ชยันตัวโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโน เยวะตวังวิทโย โห หิทยันสุทยมะทะเลอปราจิตบัลลังกีสีเสปทวิโภ ทะเลอภิเส เกสัพพพุทธานังอา ภาปะตัวปโมทติสุนัข ตังสุมังคลังสุป ภาตังสุ หิตังสุขโนสุมาหุ โต ตสุยิทังพระมจาริสุปทาทินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทังทินังปะทังทินังมโนธัมมังปณิทิเท ปะทังทินาปะทังทินานิกาตวานลพันต เท
ปะทะ นิทยันตัวโพ ธิย มูเลสักยานังนันทิวะธโน เอวะอวังวิทโยโห หิทยันสุทยมะ ทะเลอปาราจิตบะลังคีสีเส ปะทวิโภทะเลอภิเส เก สัพพะพุทธานังอา หังปันตัวปะโม ทติสุนังอาหังสุมังพลังสุปะภาทังสุ หิตังสุขันโนสุมาหุโหวสสุยิทังพระม นันทิวะอนุเอวะอวังวิทโยโห หิทยันสุชยมะทะเลอปาราจิตัมบะลังคีสีเส ปะทวิโภทะเลอภิเส เกสัพพะพุทธานังอาหังปันตัวปะโมทติสุนังอาหังสุมังคลังสุ โหหิทยันสุชยมะทะเลอปาราจิตัมบัลละพะพุทธานังอาหังปันตัวปะโมทติสุนังอา
เหลืออีกนิดเดียวนะครับ ท่าน การหล่อพระแต่ละครั้ง วีดีโอร่วมเททอง เจ้าภาพก็ดี มาบวชก็ดีทุกท่านก็ดี ต้องใช้ความวิริยะอุตสาหะมาก บางครั้งบวชแค่ชั่วโมง แต่ถ้าสมมติ ร้อยก็แล้ว วันนี้แดดไม่มี ฝนก็เลย ท่านมาดูกันเยอะนะครับ เลิกดีนะครับเลิกดีเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาสาธุพร้อมกันนะครับสาธุ สาธุ สา ธุ ขออนุโมทนามิขอโอกาสอนุโมทนากับทุกทุกคนท่านที่เป็นเจ้าภาพและพี่น้องทุกคน ที่มาประพฤติปฏิบัตินะครับ ในพระพุทธ ทองหล่อพระพุทธรูปในกรุงเทพที่ของเรา ในพระสงฆ์กันนะครับ ทำการ ตอนนี้เป็น ในการสาธุของพี่น้องกันอย่างนี้นะครับขอยินดีพี่น้องเป็นสูงนะครับขอขอบพระคุณท่านเจ้าทหารนะครับ ท่านก็อยู่ในพระผู้ไทยนะครับ ทางที่อยู่ครับ พระเจ้าคุณ บรรดาพี่น้องทุกคนที่มาร่วมบุญกุศลในครั้งนี้นะครับ อย่างน้อยอย่างนี้นะครับรอบหนึ่งนะครับไป ต่อไปอยู่เย็นเป็นสุขนะอยู่เย็นเป็นสุขนะครับ ทานข้าวทานไฟทำภารกิจเสร็จเรียบร้อย นะครับ เพื่อว่าเป็นการที่ท่านจะถวายสังฆทานนะครับพระคุณและที่ดีเป็นที่ดีขอเดินทางกลับบ้านด้วยความสงบรวดเร็วปลอดภัยแคล้วคลาดปลอดภัยอันตรายใดๆทั้งมวลในการพระเดียวประการในชีวิตในที่มาใส่สารพระบูชาแห่งพระของธรรมท้ายสุดก็ขออาราธนาคุ้มครองของพระประธานชาตินี้ด้วยนะครับ เดินมาทุกคนไปสู่ทางนะครับตอนนี้ก็ต้องพิจารณาฝนตก